วันนี้ทหารเขมรที่มาอ้างสิทธิ์มันลุกล้ำเข้ามาเลยพื้นที่ข้อพิพาทหรือที่ภาษาอังกฤษบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องให้มีทหารทั้งสองฝ่ายหรือ no man's land นั่นแหละแต่ทหารเขมรมันเลยพื้นที่นั้นมาแล้วนี่คือสิ่งที่ทหารไทยกำลังทำหน้าที่ครับพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วยังไงก็ตามเราในฐานะคนไทยที่รักชาติบ้านเมืองเราในฐานะคนไทยที่ต้องปกป้องรักษาชาติบ้านเมืองที่บรรพบุรุษของเราร่วมสู้กันมานั้นแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเราก็ไม่ยอมใช่ไม่ใช่ครับพี่น้องครับเราอย่าปล่อยให้ทหารเขาทำหน้าที่อย่างโดดเดี่ยวเราอย่าปล่อยให้ทหารเขาสู้เพื่อพวกเราโดยที่พวกเราไม่เหลียวแลเลยเราอย่าปล่อยให้ทหารถูกโดดเดี่ยวจากนักการเมืองเฮงซวยจำพวกนี้ครับพี่น้องครับเพราะเราทราบกันดีอยู่แล้วว่าแต่ไหนแต่ไรนักการเมืองที่เข้ามาไม่ว่าพรรคไหนอาจจะเห็นชัดก็พรรคที่เรากำลังประสบอยู่ในพรรคในปัจจุบันมันทำเพื่อพวกพ้องและกลุ่มทุนแทบทั้งสิ้นหากมันไม่ได้ทำเพื่อพวกพ้องและกลุ่มทุนวันนี้มันต้องกล้าพูดว่าพื้นที่ประเทศไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียวก็จะไม่ยอมให้เสียดินแดนใช่ไม่ใช่พี่น้องแต่นี่คือพูดแต่ละคำสื่อสารแต่ละเรื่องเอาอกเอาใจประเทศเพื่อนบ้านเอาอกเอาใจประเทศกัมพูชาที่มีผู้นำอดีตผู้นำทั้งสองประเทศเขาเป็นเพื่อนรักเพื่อนซีกันก็คือสมเด็จฮุนเซนและอดีตนักโทษชายทักษิณชินวัตร